น้องฝ้ายเดินเข้าไปเล่นในไร่นา ไปกินใบหญ้า เข้าไป กินหญ้าในไร่นา <laughs> แล้วก็มีนกสองตัว อยู่บนต้นมะพร้าว ของไร่นา บินไปตวงแล้ว นกตรงตรงนี้ บินไปตวงแล้วร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก อยู่บนยอดมะพร้าว สูงส่งดีจริงๆเลย เมื่อไหร่จะบินก็ไม่รู้ อยู่ตรงชายคา ลูกนก ร้องจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก อยู่บนยอดมะพร้าว ยังไม่บินไปยังเกาะอยู่ แต่งตัวอยู่บนยอดต้นไม้ แต่งตัวอยู่บนยอดมะพร้าวลูกนก เอาตีนเขี่ยหัวแก๊ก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  เมื่อยแล้วชูไม่ไหวแล้ว ชูไม่ไหวแล้ว ต้องพอละ นกไม่บินไป ยังเกาะอยู่อย่างนั้น แต่ชูแขนไม่ไหวแล้วเมื่อย พอแล้ว <laughs>